ครับ
สวัสดีค่ะนิว
สวัสดีครับนิวฐิติภูมิครับ
ค่ะวันนี้ร่วมงานอีดูโร
จ้ะ
มันเป็นแบบ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดิมไหมคะสำหรับนิว
ของนิวเป็นตัวเดิมครับ Idolo Perfecta ตัวเดิมครับเป็นแป้งตลับครับของนิว
แต่ว่ามีของเพิ่มมาอีก4ตัวใช่ไหม
ใช่ครับก็มีเจลล้างหน้ามี body lotion แล้วก็ โรลออนครับแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรนะ body wash ใช่ <laughs> ได้ครับถูกแล้ว
แล้วของนิวเนี่ยเป็นแป้ง
ใช่
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้เนี่ยจะหน้าใสเหมือนนิวเลยใช่ไหม
ใช่คือแป้งตลับของนิวมันจะเป็นตัวที่แบบ ช่วยปกปิดริ้วรอยแล้วก็ปกปิดพวกรอยสิวนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วยคุมมันใช่ครับแล้วก็ ตัวเนื้อแป้งก็จะมีผสม SPF ตัวแบบกันแดดนะครับเป็น SPF 50 ใช่แล้วก็ มีอะไรอีกนะก็เนื้อ
รู้สึกว่ามันจะให้ความเย็นนิดนึง
ใช่มันจะมีความเย็นนิดนึงคือโจทย์ตอนแรกที่นิวให้เขาไปคืออยากให้แบบมันช่วยในการแบบใช้แล้วแบบช่วยรักษาสิวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตัวนี้คือมีเหมือนใส่ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรครับมันจะมีความเย็นนิดนึงซึ่งแบบมันจะทำตัวเหมือนแบบพอมันระเหยออกไปมันก็จะฆ่าเชื้อสิวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมีส่วนช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเวลาใช้แล้วนิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยแล้วเกิดพอใช้ตัวนี้ปุ๊บก็รู้สึกว่าเออสบายใจขึ้นอย่างน้อยมันก็แบบช่วยจัดการเชื้อสิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นแป้งที่แบบนิวแนะนำให้แฟนๆ
ใช่แล้วก็เนื้อแป้งก็เป็นแบบเนื้อละเอียดครับมาจากนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยของเขาใช่ครับ
ถ้างี้ลองถามเรื่องผลงานบ้างดีกว่า
จ้ะ
ผลงานที่แบบจะมีในอนาคตมีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้หลังจากที่ล่าสุดคือเป็นหนังเรื่อง The Classic จบไปครับก็ ตอนนี้ก็จะมีถ่ายอยู่2เรื่องครับจริงๆก็มี3เรื่องถ่ายจบแล้วเรื่องหนึ่งก็คนละทีเดียวกันครับก็จะออนเร็วๆนี้นะครับ18 กันยา ใช่ครับผมคนละทีเดียวกันทาง AIS Play แล้วก็ทาง GMM 25 ครับ ก็เรื่องนั้นก็สนุกดีครับมี6คนที่ชื่อทีมหมดเลยก็มีคริสสิงเตนิวออฟกันครับก็มากันหมด6คนเลยก็วุ่นวายกันพอสมควรครับก็สนุกดีครับเรื่องนี้คนละทีเดียวกันก็อยากให้ติดตามกันด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องที่รวบรวม6คนไว้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย <laughs> จะรวมไว้ครับ
เป็นตัว top เลย
6คนก็เหมือนก็
top ไหมคะ
อะไรนะ
เป็นตัว top
top ไง
ตัว top ของค่ายเลย
<laughs> อ๋อก็ ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นครับ
แล้วเรื่องอื่น
<laughs> จ๋า
แล้วเรื่องอื่น
เรื่องอื่นครับอ๋อมีอีก2เรื่องคือเรื่องของI Need Romance ทางช่อง True ครับเล่นกับพี่แพนเค้กใช
อ๋อ่อันนี้เล่นกับพี่แพนเค้กพี่แพนเค้กเขาเป็นแบบศิลปินรุ่นใหญ่อย่างเงี้ยเรารู้สึกกดดันไหมคะ
รุ่นใหญ่เหรอจริงๆพอไปเจอพี่แพนเค้กแล้วก็พี่แพนเค้กน่ารักแล้วก็เป็นกันเองจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่ตอนแรกนึกว่าจะแบบเกรงๆนึกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่สุดท้ายที่เจอก็เหมือนพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่ารักครับผมก็พี่แพนก็
ค่ะ
ใจดีครับเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าคือความคิดเราเนาะก็ทุกคนก็คิดว่าเอ้ยเขารุ่นใหญ่เลยอะไรอย่างงี้มาใช่ไหมผมก็รู้สึกพอเจอแล้วเองก็ตอนแรกก็เกรงๆพอหลังๆปุ๊บพอรู้จักจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนแบบง่ายๆธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ ไม่ได้คิดมากว่าเขาต้องแบบ จะยังไงอะไรเงี้ยหลังๆก็เริ่มโฟลว์แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีครับ
ถ้างี้ก็คือพี่แพนเค้ก ได้แนะนำอะไรเกี่ยวกับการแสดงของนิวไหมคะหรือว่า
นี่แนะนำไหม
นิวเก่งแล้วก็แนะนำ
โอ้ไม่ก็ไม่ขนาดนั้นก็มีแนะนำไหมก็มีคุยกันบ้างครับว่าแบบอุ้ยแบบวิธีแบบนี้วิธีแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็พูดคุยกันแบบเหมือนแบบถามว่า อย่างนั้นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมีคุยกันบ้าง
แอบถามนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นบทบาทประมาณไหนคะ
จ้ะ บทเหรอครับก็บทของนิวจริงๆแล้วเป็นนักเรียนเหมือนแบบไป คือเหมือนโตกันมาด้วยกันตอนเด็กๆเงี้ยครับคือเขาเลี้ยงผมมาแล้วก็
ค่ะ
พอผม แบบต้องไปเรียนต่อที่เมืองนอกหมายถึงว่าที่ทางบ้านส่งไปอยู่นู่นเลยอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปโตที่เมืองนอกแล้วผ่านเวลาผ่านไป16 ปีอย่างเงี้ยครับก็กลับมาก็ต้องแบบ กลับมาตามหารักที่เราเคยพบตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ก็คือนิวเป็นพระเอกใช่ไหมคะ
ใช่ก็กลับไปกับนักเรียนนอกก็กลับมาอย่างเงี้ยก็มาเจอพี่แพนนี่คือแบบอุ้ยนี่คือคนที่เราเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับก็มีความผูกพันมาตั้งแต่เด็กก็ แต่ว่าเขาเหมือนแบบโตแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเอ้ยใช่เปล่าวะอะไรเงี้ยครับ
ก็จะคล้ายๆแบบรักต่างวัยนิดนึง
ใช่ไหมต่างวัยไหมก็จริงๆในเรื่องก็เป็นแบบ เขาตีว่าพี่แพนก็อายุแบบเท่าพี่แพนแหละ31อะไรเงี้ยแล้วผมก็27อะไรเงี้ยครับก็
อ๋อไม่ห่าง
ใช่ก็เป็นแบบรักแบบเขาเรียกว่า ก็ต่างไหมก็ไม่ต่างมากครับ ก็น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊ก
ถ้าอย่างนี้แบบลองคิดแฟนๆน่าจะคิดถึงอะไรเงี้ยลองแบบ
ใช่
หยอดแฟนๆหน่อยว่าแบบคิดถึงนะครับหรืออะไร
อ๋อครับผม
พูดกับ
ครับได้ก็ช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าสถานการณ์นะครับก็เขาเรียกว่าเฝ้าระวังกันอยู่อะไรอย่างนี้ครับก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับก็ ยังไงก็คิดถึงเสมอนะครับเอาไว้เดี๋ยวสถานการณ์ปกตินะครับแล้วมาเจอกันนะครับทุกคนครับ
ขอบคุณนะคะนิว
ได้ครับ
เดี๋ยวนิว bye bye ให้กล้องนิดนึงเดี๋ยวพี่จะแบบ insert ที่ทำเป็นแบบเข้าเข้าออกออก โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ